สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีนอีกแล้วนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจริงๆค่ะเพื่อนๆ เด่น2นะคะ งวดวันที่30เดือน1 64นะคะ ยีนมาสรุปให้ก่อนเนาะว่าแนวทางออกอะไรบ้างเนาะ เด่น2นะคะ เจาะเข้าอยู่นะคะ2992นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะยีนเน้นย้ำตลอดนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนรูดเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่รูดกันก็ VIP ก็มานะคะ62เนาะ อันนี้ยีนจับได้ถึงแค่25เนาะไม่ถึงกับ26เนาะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่รูดก็ น่าจะโชคดีกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่โชคดีกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ยิงก็จะมาตามต่อวันที่31เดือน1 64นะคะ กับสูตร1เม็ดเดียวเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวยิงจะมาตามต่อ สูตร1นะคะ วันที่31เนาะ31นะคะ31เดือน1 64นะคะ กับแนวทาง ฮานอยนะคะสามนอยนะคะเพื่อนๆ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ วันนี้เด่นนะคะ เด่นตัวเดียวนะคะ0นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบวิ่งชอบลูดกันเนาะ0ตัวเดียวนะคะ ก็ ยิงก็จะมาเจาะให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับ เด่น0เนาะ ก็06นะคะ07 08 09นะคะ แล้วก็00นะคะเบิ้ล0นะคะ ยีนเคยเจาะเข้ามาแล้วนะคะเบิ้ล0เนาะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ก็คงจะได้เห็นกันเนาะ ว่า00ก็มานะคะไม่ใช่ไม่มาเนาะ02 03นะคะมีอยู่8คู่นะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเนาะก็จดใส่กระดาษหรือแคปหน้าจอไว้นะคะ สำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะเด่น0ตัวเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบวิ่งชอบลูดกันเนาะ อันนี้ยีนเจาะให้แค่8คู่นะคะ ก็ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ก็ลอง ชมดูนะคะแล้วก็พิจารณาดูนะคะ อันนี้คือชอบนะคะแต่ก็ชอบทุกตัวแหละเนาะ เพียงแต่ยีน แบบ ชอบแบบเลขสวยชอบ เพื่อนๆท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะสำหรับเพื่อน เพื่อนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าสวัสดีค่ะ